พี่พศครับเล่นบาเลตเหลืองกับ buff เจาะ ice wall ให้ดูหน่อยครับขอมาหลายคลิปแล้วอยากดูว่ามันเจาะ ice wall กี่นัดแตกหวังว่าจะอ่านนะครับใครอยากดูช่วยกันดันหน่อยวัยรุ่นใครไม่ช่วยกันเม้นขอให้โสดตลอดไป แม่มีครูด้วยนะจริงๆเลยคนนี้ ได้เลยอยากดูบาเลตเหลืองกับ buff เจาะ ice wall ใช่ไหมครับไปดู skin กันก่อนบาเลตเหลืองเนี่ยจะบวก damage 1 reload 1ลบความเร็วเคลื่อนที่นะฮะส่วน buff เจาะ ice wall เราต้องลงไปกินอาหาร4ถ้วยก็จะได้ buff ที่ยิง ice wall ได้แรงขึ้น 100% ซึ่งอันเนี้ยผมไปลอง test เบื้องต้นมาให้แล้วนะครับถ้าเกิดเราใส่บาเลตเหลืองแบบไม่มี buff มันจะยิงเจาะ ice wall 3นัดแตกแต่ว่าถ้าเรามี buff จะยิง ice wall กี่นัดแตกเดี๋ยวต้องไปดูพร้อมกันฮะ ส่วน combo วันนี้เราจะไปกับเซตสมดุลนะฮะมีทัชยะไว้พุ่งจุกมีโมโคยิงติด mark มาโรยิงไกลแรงขึ้นลาฟาเอล sniper เก็บเสียงและยิงศัตรูล้มเลือดไหลเร็วส่วนคู่หูเป็นล็อกคูนเอาไว้ลด cooldown skill กดใช้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมในเกมกันเลยนะครับบาเลตเหลืองกับ buff เจาะ ice wall วันนี้จะยิงกี่นัดแตกพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ วันนี้เราก็จะพาพลทหารแจ็คกี้ออกไปปฏิบัติภารกิจตามหาปืนบาเรตกันนะครับ บาเรตกับ buff เจาะ ice wall มันจะยิงได้แรงขนาดไหนมีทางบ้านขอมาเนี่ยเราก็ต้องจัดให้ เอาละลงกันที่โซนโรงเก็บเครื่องบินแต่จริงๆตรงนี้ ไม่ใช่จุดที่เราจะไป แล้วผมเห็นปืนวางอยู่ไกลๆขออนุญาตหยิบมาก่อนทำไม หยิบมาเพื่ออะไรครับเนี่ย sniper ยิงเป็ด M24 เฮ้ย เพิ่งบ่น M24 ยังได้ปืนคาอีกเหรอแม่วันนี้เจอทุกปืนที่เป็น snipe ยกเว้นบาเรตที่เราต้องการ ตามมาพลทหารแจ็คกี้เราจะมุ่งหน้าไปที่โซนวงฟ้าหอดมกาว มุ่งหน้าไปทางทิศ300องศาลิบดาเหนือ บินมาด้วยความเร็วสูงเอ้ย ว่าไงเจ้าข้าศึก ไม่รู้จักคาคู่สายสับซะแล้ว พลทหารแจ็คกี้มาช้ากว่ากำหนดนะเนี่ยเกือบปล่อยผู้พันโดนยิงตาย ไอคนนี้ก็น่าจะดีดมาเหมือนกันใช่ไหมเขาก็จะมาฟาร์มวงฟ้า สองคนมาเจอกันความมันจึงบังเกิด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้มีคนข้างบน หลัง ice wall ล้มล้มล้ม
Double kill.
ลาก่อยนะปอนโมดิฟาย เฮ้ย นี่ไง Barrett ที่เราตามหา ได้มาแล้วหนึ่งกระบอก ล้ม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  ล้มแบบนี้ขออนุญาตซอยฮอทดอกก่อนนะครับเจ๊ แล้วก็ตามด้วยบะหมี่ชายสี่มีเกี๊ยว ตอนนี้เราตุนไปก่อน2เพราะว่ากินทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันอิ่ม ล้อเล่นคือร้านหนึ่งมันจะกินได้2ถ้วยถ้าเราจะเอาบัฟเนี่ยเราต้องไปกิน2ร้านนะครับ4ถ้วยเนี่ยได้แน่นอน ในเดือนนี้ยังมีผู้ชมที่ไม่ได้กดติดตามถึง 56.4% เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง10ล้านซับไวๆด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องตามหา Barrett ให้ครบ2กระบอกก่อนนะครับ เราต้องเล่น2กระบอกคู่จะได้สู้ไม่ถอย เฮ้ยนี่ไง มาแอบอยู่นี่นี่เอง Barrett ของข้า น้องขอมาเป็น skin เหลืองนะครับไม่รู้ทำไมถึงชอบ skin นี้อาจจะเป็นเพราะมันมี damage หรือเปล่า damage เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเจาะ ice wall ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ
Okay.
เจ๊เจ๊ ขอซื้อกล่อง ice wall หน่อยครับแล้วก็เอาพานท้ายมาด้วย Barrett ใส่พานท้ายทองได้ชิ้นเดียวนะฮะ ไปกันดีกว่าแจ็คกี้มุ่งหน้าไปที่ร้านบะหมี่โหน่งสาขา2เจ๊เจ๊มาเอาบะหมี่ที่สั่งไว้แล้วครับกินถ้วยที่3ต่อเลยเสร็จแล้วก็ขอเบิ้ลถ้วย4กินหมดก็ต้องเลอให้เต็มที่ ตังตึงไม่ต้องจ่าย และนี่ก็คือ skin Barrett เหลืองที่เราจะใช้เล่นในวันนี้นะครับ มีทั้งบ้านข้องใจว่าพี่ครับ Barrett เนี่ยมันยิงเจาะ ice wall กี่นัดแตก อันนี้คือหลังจากเราได้ buff อาหารมาเต็มที่แล้วนะฮะเอ้ยมีคนทางซ้ายตัวหนึ่งนะแดงๆเมื่อกี้เดี๋ยวขอยิง ice wall ก่อน1นัด2นัดเฮ้ยแตกเลยเหรอ2นัดแตกเฉย และใครมาวิ่งอะไรครับจะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมไปไหนแล้ว มาดิ เฮ้ยหลบหลังกำแพง บอล ล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มสองล้มสอง
Quadra kill.
เป็นไงล่ะ Barrett เหลืองความแรงระดับพลทหาร
Dominating.
นี่มันกองร้อย sniper นี่หว่าข้าน่ะเป็นหน่วยซุ่มยิง นอกจากจะยิงคนแล้วข้ายังยิง ice wall อีกด้วย ไหนโชว์ออกกำลังกายหน่อยดิพลทหารแจ็คกี้ทั้งหมดจัดแถวเฮ้ปฏิบัติ 1 2 1 2 1 2 1 2 เพื่ออะไรเนี่ยกองร้อยอะไรก่อน พลทหารคึกคืนกองทหารคึกคักหรือเปล่า เฮ้ยมันยิง2นัดแตกจริงคุณผู้ชมอันนี้เทสให้ดูสดๆเลยนะครับ ปกติยิง3นัดแตกแต่ว่าพอมี buff อาหารเนี่ยเรายิงแค่2นัด ice wall กระจุยเลยนะฮะ บอกเลยใครที่จะแอบหลัง ice wall คิดผิดคิดใหม่ได้นะ patch นี้ buff เจาะ ice wall ของเขาดีจริง เอาละตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงชายแดนคาตูลิสติวากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่รอยต่อของบิมาสกิ ตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนมีเหตุปะทะบ่อยครั้งขอให้พลทหารทุกคน จงระวังตัวด้วยเฮ้ยข้างหน้า มีไอวอล มีคนด้วย ซึ่งเราไม่กลัวอยู่แล้วเราเป็นหน่วยสไนเปอร์ วันนี้รับภารกิจมา เอ้ย ไอ้นี่ไม่ธรรมดามีวิชานั่งหลบกระสุนเอ้ย โอ้ สภาพยิง10โดน1เดี๋ยวก่อนติดใจไอ้ตัวเมื่อกี้ จะเล็งหัวแต่ว่านั่งหลบได้ยังไง หรือว่า เขาจะมีฮาคิ ไอ้นี่ฮาคิราชันแน่นอน ไอวอลเดี๋ยวจ้า จัดให้ อุ้ยเดี๋ยว วิ สวยจักกี้ ไอตัวหลังแจมอ่ะ ล้ม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไปไหนเราพ่อหนุ่มฮาคิ แม่ไอเสื้อขาวผิวจัด
Rampage.
ยิงกว่าจะโดน
Nope.
ไม่ได้ดึงนะมันตึงเอง ในบ้านมีบ้านตู้เจ๊ หัวแตกไปดี ไอวอจ้า ทะลุหมดอ่ะ
Spree. Killing spree.
และเกิดอย่างนี้ มาอีกแล้วไอ้พนุ่มฮาคิ แม่ยิงยากด้วยเขาลงมุมบ้าน และหาปืนเหรอสะดุ้งไปดิ หลังรั้ว เผาซะ โดน ของเขาน่าจะยังไม่ครบ แม่แต่มันมีมุมจุก ยิงยากเลย ไปตู้เจ๊เหรอ กลางอากาศ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Killing spree.
ไปตรงนั้น
ล้มล้ม
Killing spree.
แม่และน้องไม่ลงไอวอลพี่จะโชว์เจาะซะหน่อย อยู่หลังไอวอลก็โดนบาเลตยิงทะลุนะครับแต่ถ้าอยู่นานเกิน2นัดไอวอลแตกอีก จะเถื่อนไปไหน เฮ้ยแจ็คกี้มีคน ลอยเท้าขึ้น ถอยได้ถอย
Okay.
บ้านตู้เจน่าจะมีนะเขา น่าจะมีคนไปชุบเพื่อน ทางขวาก็มี แม่ เจอไกลเนี่ยมันก็ดีนะแต่อันเนี้ยมันไกลเกิน ยิงไม่ถึง แม่แล้วพี่แวนรถหนีอย่างนี้ผมจะยิงยังไงล่ะเนี่ย ทำไมรถระเบิด
Wipeout.
อ้าว ตายเลย แสดงว่าตรงนั้นน่ะ มีอีกตี้หนึ่ง เขาโดนอีกตี้โถม หนีเสือป่าจาเข้นะ หนีจากบีมาไปโดนไอ้แก๊งกลางทุ่งยิง นี่ปะ ล้มล้มล้ม ไอวอ
Spree.
ขอเจาะหน่อยน้อง ใครไหวก็ไปก่อนเลย
Killing spree.
ปอนโมดิฟาย คุ้นๆนะไอตัวที่ลงหอดูดาวนี่หว่า เฮ้ยเจาะมันจริง2นัดเท่านั้นไอวอลระเบิดเลยนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
<laughs> เฮ้ยมีคน
Killing spree.
เฮ้ย เกิดกันรัวจัดเลย เดี๋ยวผม ถอยรักษาระยะก่อน ไอ้ฝั่งบีมาโถมมาแน่เพราะว่าวงบีบ หุ้ย ใครปล่อยอะไรมา ขวาเหรอ โอ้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 ย ยิงคมเกิน อ้อมขวาตัวหนึ่งตรงเสา เดี๋ยวรอเขาวิ่งมา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ย อยู่ไหนไม่เห็นตัว thank you จักกี้ น่าจะอยู่บนหลังคาโกดัง เดี๋ยวรอต้อนรับ นี่ไง
Killing spree.
หล่อยยิงสมชื่อ เอ้า
Killing spree.
ซ้ายล้ม ขวามีคนหนึ่ง
Okay.
เหลือ4คน4คน เล็งอะไรเอ้ย หลังเข้าหลังเข้า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
2 เม็ดพอ ไม่รู้เรื่อง ทำดีมากพลทหารแจ็คกี้ มีคนกดหน้างงด้วย มันก็น่างงอยู่หรอก แม่คอมโบนี้ อยู่นิ่งๆหลัง ice wall ก็โดนยิงทะลุ และถ้าไม่ย้าย ice wall ก็แตกอีก 2 in 1 จริงๆ เฮ้ยผมว่าโหดใช้ได้เลยนะครับ2นัดแตกเนี่ย เรียกได้ว่า buff เจาะ ice wall patch นี้เขาเอาจริง ใครลงมาเล่นก็อย่าลืมไปกินอาหารกันด้วยนะฮะ
Okay.
เอาละ4คนสุดท้าย วงบีบมาทางเรา เขาจะต้องวิ่งขึ้นเขามา ผมว่าอยู่ปั๊มนั่นแหละ2คนท้ายอ่ะ ฝั่งบีมาไม่น่ามีนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยมีนี่ หลังเสา แสดงว่า3ตี้ บีมาเนี่ยคนหนึ่งตรงปั๊มอีกคนใช่ปะมีตี้เรา2คนเฮ้ย แม่ไอ้นี่วิ่งไว ไว้ ไม่โดน ไอวอลเลยจ้า <laughs> อุ้ย แจ็คกี้ help me please แจ็คกี้เดอะแบก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวย จะมาชาร์จจะมาชาร์จจะมาชาร์จหรอ จะมาชาร์จหรอ จะมาชาร์จหรอ หมดตี แม่วันนี้เจอแต่คนตึงนะฮะ แต่โชคดีทำเลเราได้ อยู่ไกลตลอดไม่ค่อยโดนเข้ามาชาร์จเท่าไหร่รอดมาได้แบบงงๆ โอเคครับ วันนี้ก็ test ให้ดูเรียบร้อยนะฮะสำหรับ Barrett เหลืองกับ buff เจาะ ice wall ผลปรากฏออกมาว่ายิง 2 นัด ice wall แตกเลยนะครับ และถึง ice wall ไม่แตกเราก็ยังยิงทะลุ ice wall ได้อยู่ดี เรียกได้ว่าถ้าศัตรูเจอกับ combo เนี้ยอาจจะต้องเตรียม ice wall มาเยอะหน่อย หรือไม่ก็ต้องย้ายไปแอบหลังที่กำบังแทนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่เล่นร่วมกับ buff เจาะ ice wall ได้โหดมากๆเลยนะครับ